สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะกลับมาเจอหน้ากันอีกแล้วนะคะ ช่วงปลายเดือนแบบนี้พร้อมกับน้ำเช่นเคยในรายการ Coming Soon ค่ะ ที่จะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของตารางหนังว่ามีเรื่องอะไรเข้าฉายบ้างในสัปดาห์นี้ รวมๆแล้วเนี่ยสัปดาห์นี้เนี่ยมีหนังเข้าพร้อมกันหลายเรื่องเลยทีเดียว หลากหลายแนวมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็น่าดูทั้งนั้นด้วย รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มกันที่ช่วงแรกกันก่อนเลยค่ะกับ Next Change เริ่มช่วงแรกด้วยเจ้าเหมียวส้มกันดีกว่านะคะ อย่างเจ้ากาฟิลนั่นเองเป็นการกลับมาในรอบเกือบ ยี่สิบ ปีนะคะ กับเรื่องราวของเจ้ากาฟิลตั้งแต่ตอนที่ถูกทาสจรเก็บมาเลี้ยง เอ๊ะ หรือว่าจรนั้นถูกเก็บมาเลี้ยงกันแน่ แต่นั่นแหละค่ะ จนตอนนี้นะคะชีวิตของมันเนี่ยก็ดูจะแสนเปรมปรีดีนะคะ จนกระทั่งบังเอิญได้เจอกับพ่อ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานานหลายปีค่ะ แล้วก็ถูกบังคับให้ออกไปผจญภัยในโลกกว้างพร้อมกับโอดี้สุนัขเพื่อนยาก ก็ต้องรอไปดูกันนะคะว่าเขานั้นจะยอมทิ้งความสบายไปเจอความลำบาก แล้วชีวิตนั้นจะเอาตัวรอดได้ไหมใน The Garfield Movie ค่ะ The Garfield Movie พากย์เสียงโดย Chris Pratt ซามูเอล แจ็กสัน วิงเรมส์ และนิโคลัส ฮอลต์ กำกับโดย มาร์ค ดินดาล เริ่มฉาย ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้ค่ะ ต่อกันด้วยภาคต่อในจักรวาล Mad Max ค่ะ ภาคนี้นะคะจะพาเราไปรู้จักเรื่องราวในช่วงวัยเด็ก จนก้าวเข้าสู่วัยรุ่นของฟูริโอซาเด็กสาวที่มาจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของนักรบฝ่ายหญิง ซึ่งจะอยู่ในช่วงต้นของจักรวาล Mad Max ในช่วง สี่สิบห้า ปี หลังอารยธรรมล่มสลายนั่นเองค่ะ เมื่อเธอถูกชิงตัวไปยังดินแดนไบเกอร์ฮอตที่กำลังเกิดสงครามแย่งชิงอำนาจกัน ระหว่างสองทรราช เธอก็เลยพยายามหาทางกลับบ้านให้ได้ค่ะ ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตาม จะเป็นยังไงไปรอดูกันได้นะคะใน Furiosa A Mad Max Saga Furiosa มหากาพย์ Mad Max ค่ะ Furiosa A Mad Max Saga Furiosa มหากาพย์ Mad Max นำแสดงโดยอัญญาเทเลอร์จอย คริสเฮมสเวิร์ธ ทอมเบิร์ก และนาธานโจนส์ กำกับการแสดงโดยจอร์จมิลเลอร์ เริ่มฉาย ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้ค่ะ ส่วนเรื่องนี้ค่ะกับหนังล่าพายุฉบับ Reboot Twisters นั่นเองค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องราวของเคทอดีตนักล่าพายุที่รอดตายจากทอร์นาโดในช่วงเรียนมหาวิทยาลัยมาได้ จนเธอนั้นรู้สึกขยาดค่ะ แล้วก็เลือกที่จะทำงานออฟฟิศนั่งโต๊ะแทน แต่แล้วก็มีเหตุให้เธอนะคะต้องออกไปทดสอบระบบติดตามพายุภาคสนามกับจาวิเพื่อนของเธอ และนั่นทำให้เธอได้พบกับไทเลอร์ นักล่าพายุดาวดังโซเชียลเจ้าเสน่ห์แต่ก็บ้าบิ่นค่ะ และพวกเขานะคะก็ได้ร่วมทีมกันเพื่อไล่ล่าพายุ แต่การล่าในครั้งนี้นะคะพวกเขาพบว่าตัวเองนั้นอยู่ในเส้นทางที่พายุสองลูกมาบรรจบกันแบบพอดิบพอดี รอไปลุ้นกันนะคะกับการไล่ล่าและการหนีเอาตัวรอดจากพายุทอร์นาโดขนาดยักษ์กันได้ใน Twisters ค่ะ Twisters นำแสดงโดยเดซี่ เอกาโจนส์ เกลน พาเวล แอนโทนี รามอส และเดวิด คอเรนสเวตกำกับการแสดงโดย อี ไอแซคจอง เริ่มฉาย สิบแปด กรกฎาคมนี้ค่ะ มาต่อกันที่หนังเรื่องนี้เลยนะคะ ผลงานการกำกับเรื่องแรกของนักแสดงคุณภาพเดฟ พาเทล และเขาก็ยังแสดงนำอีกด้วยนะคะ โดยได้จอร์แดน พีลมาควบคุมงานสร้างอีกทีหนึ่ง รับรองว่างานนี้ปังอย่างแน่นอนค่ะ กับเรื่องราวของคิดค่ะ หลังจากที่ถูกปล่อยตัวออกจากคุก เขาก็พยายามทำทุกวิถีทางเพื่ออยู่ในสังคมอันโหดร้ายนี้ให้ได้ และทางเดียวนะคะนั่นก็คือเขาต้องร้ายกว่า โดยการเป็นนักต่อสู้อยู่ที่คลับใต้ดินภายใต้หน้ากากลิง และจุดมุ่งหมายหลักและใหญ่ของเขานะคะ นั่นก็คือการแก้แค้นเพื่อแม่ของเขานั่นเองค่ะ จะเป็นยังไงไปดูกันได้นะคะใน Monkey Man ค่ะ Monkey Man นำแสดงโดยเดฟ พาเทล ชาโต คอปลี โซพิตา ดูลิปาลา และปิโตบาส กำกับการแสดงโดยเดฟ พาเทล ฉายแล้ววันนี้ค่ะ และสำหรับเรื่องนี้นะคะเหมาะมากๆสำหรับครอบครัวค่ะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเพื่อนในจินตนาการนะคะ หรือถ้าเป็นคนไทยก็จะเรียกว่าหมายว่าเป็นแบบแม่สื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเพื่อนในวัยเด็กของเราหลายๆคน แต่พอเราโตขึ้นนะคะ เพื่อนในจินตนาการเนี่ยก็มักจะหายไปตามกาลเวลา ซึ่งเรื่องนี้ค่ะจะเล่าเรื่องของบี เด็กสาวที่มีความสามารถพิเศษนะคะ คือเธอนั้นสามารถมองเห็นเพื่อนในจินตนาการของทุกคนที่ถูกทิ้งไว้ได้ เธอจึงใช้พลังพิเศษนั้นนะคะ เชื่อมโยงเพื่อนในจินตนาการที่ถูกลืมกับเด็กๆของพวกเขาเข้าหากัน ให้กลับมาสดใสอีกครั้งในภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ If เพื่อนในจินตนาการค่ะหนังเรื่องนี้นะคะเป็นผลงานชิ้นล่าสุดของผู้กำกับจอห์น คราซินสกี้จาก A Quiet Place นั่นเองค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะเขาสร้างมาจากแนวคิดดั้งเดิมของเขาเอง ถือว่าต่างออกไปจากผลงานครั้งก่อนมากๆนะคะ และก็ได้นักแสดงอย่างไรอัน เรโนลส์มาร่วมแสดงสร้างสีสัน รวมทั้งนักแสดงคุณภาพอีกมากมายมาให้เสียงตัวละครเพื่อนในจินตนาการนั่นเองค่ะ If เพื่อนในจินตนาการนำแสดงโดยไรอัน เรโนลส์ จอห์น คราซินสกี้ เคลลี่ เฟลมิงและพากย์เสียงโดย สตีฟ คาเรล กำกับการแสดงโดย จอห์น คราซินสกี้ ฉายแล้ววันนี้ค่ะ เปลี่ยนแนวกันสักหน่อยนะคะ มาดูหนังไทยแนวผีที่ทั้งหลอนและระทึกขวัญ ปนสืบสวนสอบสวนด้วยกับเรื่องนี้ค่ะ เรื่องราวของมาร์ชค่ะ เด็กนักศึกษาหนุ่มถังแตก ที่กำลังมองหาหอพักราคาถูก จนได้มาเจอหอพักในราคาที่ทำให้เขานั้นประหยัดเงินไปได้เยอะเลยเลยค่ะ แต่นั่นก็แลกมาด้วยห้องที่มีประวัตินะคะ ถึงจะรู้แต่ก็เลือกที่จะพักอยู่ที่นี่อยู่ดีนะคะ และพออยู่ไปเรื่อยๆค่ะ เขาก็ได้รู้ความลับบางอย่างเกี่ยวกับผีที่อยู่ในห้องนี้ และความจริงที่ว่านั่นทำให้เขานั้นเปลี่ยนมุมมองคนในหอพักนี้ใหม่ จากที่ดูเป็นมิตรนะคะ ตอนนี้อาจจะไม่ใช่ซะแล้ว ทั้งผีทั้งคนต่างก็น่ากลัว จะเป็นยังไงติดตามดูกันได้นะคะในผู้เช่าค่ะ ผู้เช่านำแสดงโดยณัชพันธ์ปรมเจริญโรจน์อัมพาภูสิทธิ์ แอนโทเนียโพซิล และพรพิพัฒน์คุณิสรกำกับการแสดงโดยอนันต์รัศมีฉายแล้ววันนี้ค่ะ อีกสักหนึ่งเรื่องละกันนะคะกับแนวดราม่าอาชญากรรม เรื่องราวของสองพี่น้องที่ไม่ใช่พี่น้องกันแท้ๆนะคะอาบังกับอาดิค่ะ ทั้งคู่นะคะเป็นเด็กกำพร้าที่ไม่มีบัตรประชาชนมาเลเซีย อาบังเป็นคนหูหนวกค่ะ ยอมทำงานหนักเพื่อให้น้องสบาย แต่อาดินั้นอยากสบายเหมือนกันค่ะ แต่ไม่เลือกงานหนักแบบพี่ชายนะคะ ด้วยความทะเยอทะยานของเขาและความฝันอันยิ่งใหญ่ทำให้เขานั้นเข้าไปพัวพันกับโลกของอาชญากรรม และในขณะนั้นทางการมาเลเซียเนี่ยก็เริ่มกวาดล้างคนไร้สัญชาติ พร้อมกับจัดการปัญหาผู้มีอิทธิพลทำให้สองพี่น้องนั้นเจอปัญหาใหญ่ค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องก็เริ่มสั่นคลอน เรื่องราวต่อจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาบ้าง ไปดูกันได้นะคะในอบังอดิล่าฝันเมืองเดือดค่ะอบังอดิล่าฝันเมืองเดือดนำแสดงโดยอูคังเหรินเฉินเสอเย่าและเซเรนาลิมกำกับการแสดงโดยจินอองฉายแล้ววันนี้ค่ะ มาดูเฉลยเกมกันสักหน่อยนะคะ จากเรื่อง The Fall Guy สตันแมนคนจริงกับคำถามที่เราได้ถามเอาไว้นะคะว่าโค้ชกลับมารับงานสตันอีกครั้งเพราะอะไร และคำตอบที่ถูกต้องนะคะนั่นก็คือเพราะนักแสดงหลักของเรื่องหายตัวไปนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือรายชื่อผู้โชคดีของเราประจำสัปดาห์นี้นะคะ ต้องขอขอบคุณของรางวัลในครั้งนี้จาก ยู ไอ พี ด้วยค่ะ และนี่คือทั้งหมดนะคะที่น้ำได้เอามาฝากคุณผู้ชมในสัปดาห์นี้นะคะแอนิเมชันก็มีบู๊แอคชั่นก็มีดราม่าเขย่าขวัญระทึกขวัญเรียกได้ว่ามีเกือบจะครบทุกแนวเลยทีเดียวนะคะ ยังไงถ้าคุณผู้ชมชอบแบบไหนแนวไหนก็ไปติดตามกันได้ ส่วนในสัปดาห์หน้านั้นยังคงกลับมาเจอกันแบบนี้ได้อีกเป็นประจำพร้อมกับน้ำในรายการ Coming Soon ทุกๆช่องทางของเรากันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น True Film หนึ่ง True Film สอง แล้วก็ True Movie Hits นั่นเองค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของเราก็หมดลงอีกแล้วนะคะน้ำและทีมงานทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ